Audio Jungle.
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สหกรณ์ออมทรัพย์ม.อุบลจัดประชุมใหญ่สามัญประจำปีพร้อมรายงานกิจการปีนี้ได้กำไรกว่า 13 ล้านบาท สมาชิกเฮได้เงินปันผลเฉลี่ยคืน รายงานสดจากมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีติดตามได้จากคุณเพลินครับ สวัสดีครับคุณเพลินครับ
ท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมยืนอยู่ที่ด้านหน้าของอาคารเทพรัตน์ศิริประภานะครับหรือว่าโรงแรมยูเพลสของมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี ซึ่งก็จะเป็นสถานที่ในการจัดประชุมใหญ่สามัญประจำปี 2556 ของสหกรณ์ออมทรัพย์มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีจำกัดนะครับ ในปี 2556 นะครับนับว่าเป็นปีที่ครบรอบ 20 ปีแห่งการก่อตั้งสหกรณ์ออมทรัพย์มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีจำกัดนะครับภายใต้การนำของผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.มนูญพงศ์ศรีวิรัตน์ประธานกรรมการนะครับและคณะกรรมการดำเนินงานอีก 15 ท่านรวมไปถึงเจ้าหน้าที่สหกรณ์จำนวน 4 คนนะครับ ซึ่งปี 2556 มีสมาชิกสหกรณ์จำนวนทั้งสิ้น 915 คนจะเห็นได้ว่าปีที่ผ่านมาสหกรณ์มีผลการดำเนินกิจการในด้านต่างๆเป็นที่น่าพอใจอย่างยิ่งนะครับอย่างเช่นสหกรณ์มีทุนเรือนหุ้นจำนวนถึง132ล้านบาทนะครับเพิ่มขึ้นจากปีที่ผ่านมาร้อยละ 9.82 ให้บริการเงินกู้สมาชิก3ประเภทด้วยกันนะครับก็คือเงินกู้ฉุกเฉินเงินกู้สามัญและเงินกู้พิเศษนะครับฐานะทางการเงินของสหกรณ์มีทุนสำรองถึง11ล้านบาทนะครับทุนดำเนินงานทั้งสิ้น395ล้านบาทเงินรับฝากออมทรัพย์พิเศษนะครับ111ล้านบาทนะครับมีกำไรสุทธิในปีนี้ก็คือ13ล้าน5แสนบาทครับนอกเหนือจากผลประโยชน์ในเรื่องของผลตอบแทนดอกเบี้ยเงินฝากเงินปันผลเฉลี่ยคืนสมาชิกสหกรณ์นะครับมีสิทธิ์ได้รับสวัสดิการอื่นๆมากมายทีเดียวนะครับอย่างเช่นทุนการศึกษาบุตรของสมาชิกนะครับทุนสวัสดิการเพื่อการเกษียณอายุราชการนะครับทุนสวัสดิการสงเคราะห์เพื่อช่วยเหลือกรณีเกิดอุทกภัยอัคคีภัย วาตภัยนะครับทุนสวัสดิการสงเคราะห์ครอบครัวสมาชิกรายละ 2,500 บาทเงินฌาปนกิจสงเคราะห์สมาชิกกว่า 100,000 บาทต่อคนนะครับทั้งนี้สหกรณ์ได้สร้างความมั่นคงให้กับผู้กู้และผู้ค้ำประกันโดยผ่านการทำประกันสินเชื่อวงเงินสูงสุดถึง1,500,000 บาทครับ จากการดำเนินงานที่โปร่งใสใส่ใจสมาชิกตามหลักธรรมาภิบาลภายใต้วิสัยทัศน์ที่ว่าบริการดีเทคโนโลยีทันสมัยใส่ใจสมาชิกและสังคมนะครับจึงทำให้สหกรณ์ออมทรัพย์มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีจำกัดได้เป็นที่ยอมรับต่อสมาชิกและองค์กรภายนอกนะครับส่งผลให้ได้รับรางวัลสหกรณ์ดีเด่นระดับจังหวัดอีกทั้งคณะกรรมการและเจ้าหน้าที่มีความพร้อมทางด้านของคุณวุฒิจะเห็นได้จากการเข้าร่วมการอบรมการพัฒนาคุณภาพการบริหารจัดการสหกรณ์ CQA นั่นเองนะครับรวมถึงกิจกรรมต่างๆที่สหกรณ์ได้ดำเนินการเพื่อสมาชิกและสังคมนะครับอย่างเช่นศึกษาดูงานแลกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับเข้าร่วมการแข่งขันกีฬารวมไปถึงการทำบุญทอดผ้าป่ากฐินสามัคคีและกิจกรรมเพื่อสังคมอีกจำนวนมากทีเดียวนะครับ ครับนั่นก็คือข้อมูลในเบื้องต้นของสหกรณ์ออมทรัพย์มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีจำกัดนะครับก็คงฝากถึงสมาชิกทุกท่านให้ใช้จ่ายอย่างประหยัดและพอเพียงเพื่อชีวิตที่ดีในอนาคตครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับคุณเพลินครับ ตอนนี้พักสักครู่หนึ่งครับ
โอเค อ่ะแก้กุ้มกินป๊อปคอร์น ว้าว ว้าว
Yeah, everybody. Where you see me come, so wanna pull me apart there, me touchdown. It's ready, me for ready for get on board. What? Pump up the music, the man. Pump up the music, Mr. Taxi Driver. Go on, the man. That's where me like, you know. Wow. Me like to come up on the street in Thailand, in the Bangkok, yeah.
สวัสดีครับผมนายอุทัยกุจพันธ์สมาชิกเลขที่ 437 ปัจจุบันทำงานที่สำนักงานพัฒนานักศึกษามหาวิทยาลัยอุบลราชธานีครับวันนี้มีความรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่สหกรณ์ได้ออกมาเยี่ยมบ้านสมาชิกสหกรณ์ในวันนี้ครับ ผมได้ สำหรับการใช้บริการกับสหกรณ์ผมได้ใช้บริการทุกสิ่งทุกอย่างที่มีในสหกรณ์ ตั้งแต่กู้ฉุกเฉินกู้สามัญ กู้พิเศษนะครับทุกสิ่งทุกอย่างได้ใช้บริการครบสิ่งที่ได้มานะครับจากสหกรณ์นะครับมีทั้งที่ได้มาแล้วหายไปนะครับ แล้วก็ได้มาแล้วยังคงอยู่นะครับทุกวันนี้นะครับจะมี นำมาปรับปรุงซ่อมแซมบ้านนะครับแล้วก็ นำมาซื้อรถยนต์นะครับ ซื้อรถประหยัดพลังงานด้วยรถตุ๊กๆนะครับให้ประหยัดพลังงานเพิ่มเติมเข้าไปอีกครับ นี่คืออีกหนึ่งธุรกิจนะครับแล้วก็อีกหนึ่งความภาคภูมิใจที่สหกรณ์ม.อุบลมอบให้นะครับสามารถนำมาขยายผลในการพัฒนาอาชีพเสริมคือทำนานะครับแต่รถคันนี้เราจะนำมารับจ้างให้บริการกับชุมชนได้อีกนะครับนี่ก็ได้มาจากการกู้สหกรณ์ฝ่ายสามีครับกู้มาครับ
ผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยหลายปีหลายปี ผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยแล้วก็ตั้งนานหลายปีติดอกชอบใจสาวสาวเมืองไทยนะก็ดูสวยดี
ตอนนี้ก็เป็นการลงทุนเพิ่มนะครับจากการ กู้เงินสหกรณ์ม.อุบลนะครับ แล้วก็ทุกวันนี้ก็หลังจากที่เพิ่มประสิทธิภาพการกู้อีกให้แฟนไปกู้เพิ่มเติมมาอีกก็ นำมาทำกิจการป๊อปคอร์นนะครับเป็นธุรกิจเสริมนะครับ เดี๋ยวตอนนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าทำธุรกิจป๊อปคอร์นเป็นยังไงเดี๋ยวจะพาไปดูสถานที่จริงนะครับว่ารูปแบบการทำเป็นยังไงเผื่อสมาชิกท่านไหนสนใจอยากจะทำเหมือนผมบ้างนะครับจะได้ กู้เงินจากสหกรณ์เพื่อไปนำใช้ประโยชน์เหมือนผมต่อไปเชิญครับ
ตอนนี้คุณกิ๊กจะพาไปที่ไหนครับเนี่ย
พาไปตลาดนัดครับสถานที่ที่ ทำอาชีพเสริมที่ได้รับมาจากสหกรณ์ครับ
เป็นตลาดนัดอะไรครับตลาดนัดประจำหมู่บ้านเหรอครับ
ตลาดนัดประจำหมู่บ้านครับจะมีทุกวันจันทร์นะครับก็ ถ้าหลังเลิกงานมาก็จะไปช่วยกันกับแฟนนะครับทำตรงนี้นะครับ
ตอนนี้ชาวบ้านรู้หรือยังครับว่ามีกิ๊กป๊อปคอร์นเกิดขึ้น
รู้แล้วครับรู้แล้วครับก็ได้จากสหกรณ์นี่แหละครับถ้าไม่มีสหกรณ์ก็ไม่มีกิ๊กป๊อปคอร์นครับ
เป็นแฟนคนจนต้องทนหน่อยน้องพี่นี้ไม่มีเงินทองมารองรับความลำบากในแต่ละวัน พี่นั้นต้องทำงานหนัก ถ้าไม่มีใจรัก ใครหนอจะร่วมทางได้ ปัญหามากมายพาใจอ่อนล้า ทั้งไม่เจตนาแต่ปัญหาก็มาจนได้ จึงอยากให้น้องช่วยมองด้วยความเห็นใจ อุปสรรคจะมีเท่าใดขอใจเรายิ้มให้กัน ลำบากยากเข็นเช้าเย็นขอให้เห็นหน้า เมื่อเจอปัญหา น้องอย่าตัดสายสัมพันธ์อยู่เป็นแรงใจ เติมไฟให้กันและกันเพียงเรามีเราเท่านั้นสร้างฝันให้สมดังไฟ เป็นแฟนคนจนต้องทนหน่อยน้องอย่าแค่สายตาคนมองอย่ามองเมื่อยามแพ้พ่าย อย่าเพิ่งด่วนลาเมื่อเจอปัญหาใดๆยืนเคียงเพื่อคอยยิ้มให้ เป็นยาชุบใจคนจน
คนละนิด คนละหน่อย Thank you ครับ ครับ ครับ
ผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยหลายปีหลายปี ผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยแล้วก็ตั้งนานหลายปีติดอกชอบใจสาวสาวเมืองไทยนะก็ดูสวยดีชอบไปเที่ยวพัทยาเดินไปเดินมาเจอแต่ของดีๆ Thailand Land of Smile ฝรั่งชอบใจ very happy ชอบตุกตุกชอบเที่ยววัดติดใจแล้วครับไม่อยากกลับแล้วสิชอบตุกตุกชอบเที่ยววัดติดใจแล้วครับไม่อยากกลับแล้วสิ
ฉันและมาอยู่เมืองไทยและสนุกสุขีและมาอยู่เมืองไทย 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 ฉันและมาอยู่เมืองไทยและสนุกสุขีและมาอยู่เมืองไทย
Now bump the song, bump the song. Yeah, brother.
ผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยหลายปี รักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยแล้วก็ตั้งนานหลายปีเช้านี้นึกคลึ้มใจอยากเช่ามอไซค์แล้วไปเที่ยวกระบี่อันดามันละช่างน่าสนใจฝรั่งบอกอย่าไปนะ I want to see พอมาถึงฝรั่งตกใจเฮ้ยส้มตำไทยแล้วมันแซ่บ